สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า ฮั่งเส็งบ่าย วี ไอ พี เช้า วี ไอ พี บ่ายนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือห้ากับแปด ตัวรองก็คือหกกับเก้านะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้านะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เลขคู่กับเลขคี่นะคะ สามหกแปด ห้าแปดหก ห้าแปดเก้า หกเก้าแปด เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็ได้นะ ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ต่อไปเป็น V เช้า ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ ตัวรองก็คือสามกับหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สามก็หก สามศูนย์ สามสอง สามสาม สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกเก้า อย่างนี้นะ สามตัวก็หนึ่งสี่สอง สามหกสี่ หนึ่งสามหก แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดเนาะ จับคู่ก็เอามันง่ายดีเพื่อนๆไม่ต้องเปลืองเงินเยอะเนาะ อย่าลืมเอามาซื้อเช้าด้วยนะ มาซื้อฮั่งเส็งธรรมดาด้วยนะคะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ตัวรองก็คือหกกับเก้า หรือเพื่อนๆจะจับคู่ก็ง่ายดีนะ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ หกเก้าเก้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก ง่ายๆสั้นๆนะคะ สาม หรือจะซื้อ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า อย่างนี้ก็ได้ สามตัวก็ สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้าสามนะคะ ต่อไปเป็น V บ่าย ตัวเด่นก็คือศูนย์กับสาม ตัวรองก็คือสี่กับเจ็ดนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามตัวก็ ศูนย์สามสาม สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ อย่าลืมมามาซื้อด้วยกันด้วยนะ ฮั่งเส็งบ่ายกับ วี ไอ พี บ่ายนะคะ มันเคยมาเข้าสามตัวตรงๆเด้อ วี ไอ พี บ่ายมาเข้าฮั่งเส็งธรรมดาเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ นี่ มันมีแนวทางของมันอย่างนี้เนาะ ก็จับคู่ซื้อเอาเนาะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ ไม่ต้องรูด ในขาหนึ่งก็ยังดี ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ